สวัสดีครับ อันนี้ก็คือจะเป็นช่องมึงกูมีไรจะเล่า Podcast นะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยทำพอดแคสต์ไปเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องนิสัยของคนไต้หวัน ซึ่งเว้นระยะเวลามาประมาณ 1 ปีเลย หายไปไหน หายไปปั้นช่อง TikTok มาสามารถเข้าไปติดตามกันได้ ก็คือช่องมึงกูมีไรจะเล่าอันนี้เลย แต่ว่าการที่กลับมาทำพอดแคสต์เนี่ยคือในช่องก็คือเล่าแต่อะไรที่มันไร้สาระไง ก็เลยแบบว่าอยากจะเล่าอะไรเกี่ยวว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีสาระบ้างนะ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องการขนส่งสาธารณะนะ การขนส่งมวลชนของประเทศไต้หวัน แต่ถ้าเกิดจะอวยไต้หวันอย่างเดียวเนี่ย บางคนอาจจะมองว่ามันไม่แฟร์ถูกไหมก็เลยว่าจะเอาน้องคนนึงเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่ตอนนี้อยู่กรุงเทพกำลังเรียนม.ธรรมศาสตร์อยู่ ซึ่งเขาก็ได้ใช้ชีวิตจนชินแล้วในกรุงเทพนะ เราจะได้มาพูดจะได้มาถกกันถึงเรื่องการขนส่งสาธารณะของไต้หวัน และกรุงเทพมหานครประเทศไทย ยินดีต้อนรับน้องอะไรนะ
ต้นน้ำครับ
ต้นน้ำตอนนี้
สวัสดีครับทุกคน
น้องต้นนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรียนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อายุ 19 ปีครับ เรียนคณะรัฐศาสตร์อินเตอร์ครับที่มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
คราวนี้ปกติเนี่ยเธอไปเรียนหรือไปอะไรแบบเนี้ยไปแบบว่าไปมหาลัยไปอะไรแบบนี้เดินทางหลักๆเนี่ยใช้รถเมล์ปะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนเช้าในช่วงที่มันเป็น rush hour ก็จะไปกับรถเมล์บวกรถไฟฟ้าเพื่อความรวดเร็ว แต่ว่าถ้าตอนเย็นที่แบบไม่ได้รีบแบบก็จะเป็นรถเมล์100%
คราวนี้เราจะพูดถึงรถเมล์กันก่อนนะขนส่งสาธารณะแบบแรกของไต้หวันรถเมล์ก็ยังมีอยู่เหมือนกันก็คือทุกเมืองก็คือยังมีและที่สำคัญคือรถเมล์ทุกอย่างของเขาทุกชนิดทุกคันทุกแบบทุกสายก็คือจะเป็นแบบติดแอร์หมดแล้ว <laughs> ที่ไทยเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ใช่ ที่ไทยก็คือร้อนมากแต่ว่า
จริงเหรอไอ้รถแดงนั่นนะ
ตอนเนี้ยเข้าใช่ <laughs> ครีมแดงร้อนมากเธอแต่ข้อดีก็คือมันถูกแค่นั้นแหละแต่ว่าที่รู้มาตอนเนี้ยก็คือเขากำลังแบบปฏิรูปรถเมล์ใช่ไหมอยู่ในโครงการปฏิรูปก็คือจะทยอยลดการให้บริการของขสมกแล้วก็เปลี่ยนเป็นของเอกชนก็คือ รถเมล์ไทยสมายอ่ะเออที่เป็นรถคันสีฟ้า แต่ว่าคราวเนี้ยปัญหาก็คือเมื่อเราเปลี่ยนมาใช้รถที่มันเป็นรถไฟฟ้ามลพิษมันน้อยลงก็จริงมันสบายขึ้นก็จริงแต่ว่าด้วยความที่มันมีความสบายมากขึ้นเนี่ยทำให้ราคาก็สูงขึ้นด้วยเป็นเท่าตัวเลยนะเหมือนเดิมเนี่ยถ้าเราขึ้นครีมแดงก็8 บาทใช่ไหมคือตลอดสายแต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็ไม่ตลอดสายนะก็คือเริ่มต้นที่15 บาทและสูงถึง25เท่ากับว่าเริ่มต้นเนี่ยมันเกือบ2 เท่าตัวเลย
ก็คืออันนี้ก็คือรถเมล์ที่มันมีแอร์ใช่ไหมก็คือแบบว่าของเอกชนปะอันเนี้ย
ใช่ รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเป็นร้อยสายแล้วนะปีเนี้ย
เป็นร้อยสาย
ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่
จริงๆรถเมล์ก็คือวุ่นวายมากแล้วถามหน่อยว่าป้ายรถเมล์ของที่ไทยเนี่ยเขามีแบบเขียนไหมว่าไปที่ไหนสถานีที่ไหนหรือว่าต้องอ่านข้างรถเอาเท่านั้น
เอาจริงอ่ะ คือไม่มีอ่ะ <laughs> ที่ป้ายไม่มีมี
ไม่มีเลยเหรอ
คือมีให้รู้ว่ามันคือป้ายอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นถนนเส้นหลักอย่างเช่นถนนพหลโยธินเนี่ยถ้าป้ายใหญ่ๆอ่ะมันก็จะมีเขียนว่าเออรถเมล์สายนี้ไปที่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะรู้ว่าผ่านที่ไหนบ้างอ่ะก็คงมีสองทางก็คือถามกระเป๋ารถเมล์หรือไม่ก็ดูในแอปชื่อเวียบัสกับแอปไทยสมายอ่ะเออ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบบ้านนอกเข้ากรุงอะไรเงี้ยเหมือนฉันแบบว่าเออไม่เคยอยู่กรุงเทพมาก่อนฉันขึ้นไปกรุงเทพอะไรเงี้ยอยากจะใช้รถเมล์ขึ้นมาเนี่ยฉันไม่หลงตาแตกหรอแบบนั้นอะ
ก็คิดว่าน่าจะลงนะแต่ว่า
เออ
ในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณมาจากต่างจังหวัดก็ต้องมี skill ก็คือถามคนข้างๆเอาแล้วกัน
อืม
นี่คือปัญหาหลักๆเลย
อ่ะคราวนี้เรามาฟังของไต้หวันบ้าง การใช้รถเมล์ไต้หวันเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทุกป้ายเนี่ยจะมีบอกหมดเลยว่ารถเมล์สายที่เท่าไหร่สมมติสายที่หนึ่งอ่ะจะไปลงสถานีไหนลงตรงไหนลงตรงไหนลงตรงไหนลงกับตรงไหนมันก็จะมีแบบว่าเขียนบอกหมดเลยแต่ข้อเสียของมันก็คือจะเป็นภาษาจีนล้วนๆไงเราอาจจะต้องใช้โทรศัพท์แปลแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือรถเมล์จะมาตรงเวลาและสองเราสามารถเช็คได้สมมุติเราจะไปอุทยานอันนี้อ่ะ
อ่า
รถเมล์ไหนรถเมล์สายไหนผ่านบ้างและผ่านเวลาไหนและให้ไปลงสถานีไหนแล้วมีจอดป้ายไหนอะไรประมาณเนี้ยเราสามารถเช็คแบบ on time ได้เลยแบบ real time ได้เลยอ่ะคือข้อดี
เออดีเนาะ
มันดีมากของไทยทำได้หรือยังอันนี้
ก็มีบอกว่าบอกกะเวลาว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ก็ไม่ค่อยตรงหรอกอย่าไปเชื่อมัน
ต้อง <laughs> ต้องใช้ sense
เผื่อเวลาไว้ก็ดี อย่าไปเชื่อมัน
<laughs> ต้องคือแบบต้องใช้ sense ใช่ไหม
เออใช้ sense เอา
อ่าคราวเนี้ยของไต้หวันเนี่ยมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในการแบบว่าใช้ขนส่งสาธารณะของรัฐเนี่ยก็คือจะมีบัตรชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Easy Card บัตรคล้ายๆแบบบัตรนักศึกษาบัตรเติมเงินอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบว่าเป็นบัตรหนาเลยนะที่แบบว่าเราสามารถไปซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าไปซื้อแบบ Family Mart ได้อะไรแบบเนี้ยเป็นร้านสะดวกซื้อซื้อปุ๊บเราสามารถซื้อในราคา100บาททุกที่ขายเท่ากันแล้วก็
อ่า
เติมเงินก็ได้ แล้วก็ได้เติมเงินแบบไปเติมเงินที่เซเว่นเลยแบบไปแตะปุ๊บเติมเงิน1,000 บาทอะไรเงี้ยก็คือสำหรับใช้ในการนี้โดยเฉพาะเราสามารถแตะปุ๊บขึ้นรถกี่สายสายไหนก็ได้
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
จริงมันสามารถผูกรวมได้หมดเลยแต่นี่พูดถึงในกรณีรถเมล์ก่อนไงซึ่งรถเมล์มาถึงปุ๊บเราก็ขึ้นแตะก็คือสุดสายเนี่ยก็ไม่เกิน25ไหมจำไม่ผิดอ่ะเออแต่เราก็ไม่ค่อยได้นั่งไง
25 เหรียญนะเหรอ
อืม
ก็ไม่แพงนะถ้าเทียบกับค่าแรงที่นู่น <laughs> ถูกมาก
ไม่แพงเธอค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเอาวันหนึ่งอะทำงาน8 ชั่วโมง880เหรียญอะ
เออได้เยอะมาก
จริงก็คือแบบว่าเหมือน
ไปกลับยังไม่ถึง10%
ใช่เหมือนรัฐบาลเขา support ตรงนี้เนาะไม่ใช่ว่าประเทศมันเล็กหรอกแต่มันดี
ดี มันทั่วถึงแหละ
อืมอ่ะคราวนี้พูดมาถึงรถไฟกันบ้างอันนี้จะพูดให้ฟังในมุมฉันก่อนนะก็คือรถไฟเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบอย่างหลักๆเลยก็คือจะเป็นรถไฟความเร็วสูงแบบรถไฟแบบความเร็วสูงแบบชินคันเซ็นของญี่ปุ่นอะแบบนั้นเลยอันนั้นแบบหนึ่ง กับแบบที่สองก็คือจะเป็นรถไฟแบบปูนปูนฉึกฉักอ่ะเออเราจะเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดพูดทรงนี้ก็คือเป็นรถไฟแบบเป็นรางเหล็กเออรางเหล็กที่เราเห็นกันอ่ะเออที่ผ่านๆกันแบบนั้นอ่ะแล้วรถไฟก็จะแบ่งเป็นสองแบบอีกก็คือไอ้รถไฟรางเหล็กแบบนั้นอ่ะเราจะเรียกเป็นยังไงดีวะรถไฟแบบปูนปูนแล้วกันนะ
อ่า เข้าใจ อืม อ่า
คือรถไฟปูนปูนเนี่ยจะแบ่งเป็น2รูปแบบหลักๆเลยก็คือรูปแบบแรกก็คือรถไฟธรรมดาก็จอดทุกสถานีเลยกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจอดสถานีหลักๆอย่างเช่นในเมืองอย่างเช่น จังหวัดพังงาจอดสถานีตะกั่วป่าสถานีท้ายช้างแล้วก็สถานีตะกั่วทุ่งอะไรประมาณนี้
อ่า
เห็นภาพใช่ไหม
นึกออกนึกออก
เหมือนสมมติจังหวัดภูเก็ตอ่ะหมากปรกเกาะแก้วอะไรแบบเนี้ย
อ่าอันนี้คือมันข้ามจังหวัดใช่ไหมล่ะ
ข้ามจังหวัดมันมียาวไปเลยมันมียาวไปแบบว่าเหมือนทำนองว่ารถไฟสายหนึ่งรถไฟขบวนหนึ่งเนี่ยจะข้ามประมาณ5จังหวัดไม่ถึง5หรอกประมาณ4 ถึง5เออ4ถึง5จังหวัดประมาณนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะลงไปใต้ลงจะลงต่อไปเรื่อยๆอีกเราก็แค่คอยลงมาคอยที่สถานีสุดสายตรงนั้นแล้วก็จะมีรถไฟขบวน
อ๋อ แล้วก็รอ
ที่เป็นสายควบอีกจังหวัดเออนั่นขึ้นคอยไปอีกขึ้นต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้
อีกขบวน
ซึ่งรถไฟประเภทนี้เราสามารถใช้บัตร Easy Card ได้เหมือนกันนะ แล้วก็คือแค่แตะขึ้นไปแล้วก็ต่อได้เลย ข้อก็คือข้อดีของรถไฟสายที่แบบว่าสายธรรมดาที่แบบว่าจอดทุกสถานีเนี่ย ก็คือสามารถไปได้เรื่อยๆ ไปได้ทั่วทั่วเกาะเลยนะ แต่ว่ามันนานแค่นั้นเพราะว่ามันต้องจอดทุกสถานีเว้ย
อ่าอ๋อโอเค
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขบวนด่วนพิเศษซึ่งจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะก็คือจะจอดสถานีหลักๆเฉพาะสถานีที่แบบว่าสำคัญสำคัญของเมืองต่างๆอย่างเช่นมันก็จะแบ่งเป็นจังหวัดเหมือนกันเหมือนจังหวัดซินจูจังหวัดเหมียวลี่จังหวัดเกาสงอ่ะจังหวัดไถหนานอะไรประมาณนี้ซึ่งในไถหนานก็จะมีสถานีย่อยๆที่สำคัญอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นรถไฟขบวนด่วนพิเศษก็คือจะจอดแค่สถานีหลักๆซึ่งจะมี2-3สถานีเท่านั้นในแต่ละจังหวัด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟธรรมดาก็คือจอดทุกสถานีเลย
ที่เป็นแบบในเมืองใช่ไหม
ใช่อายกตัวอย่างเหมือนของนี่อยู่สถานีซินจูใช่ไหมสถานีซินจูเนี่ยจะมีสถานีหลักๆอยู่แค่หนึ่งสถานีเท่านั้นก็คือสถานีกลางซินจูเลยเพราะว่าเราก็เป็นเมืองที่แบบว่าไม่ได้เป็นเมืองสำคัญไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองเถาหยวนอันเนี้ยเป็นเมืองที่ติดกับนิวไทเปละอันนี้ก็คือจะมีสองสถานีหลักก็คือสถานีจงลี่ที่เป็นแบบว่าเออศูนย์กลางของแบบคล้ายๆแบบเอเชียสแควร์อะไรประมาณเนี้ยแบบคนไทยคนแบบ คนไทยฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกนี้อยู่เยอะตรงนั้นก็จะเป็นแบบเป็นเขตไปเลยอ่ะกับอีกอันนึงก็คือสถานีเป็นสถานีเมืองเถาหยวนก็คือจะมีแค่สองสถานีประมาณนั้นที่แบบว่ารถไฟความเร็วด่วนพิเศษอ่ะเออที่จะจอดซึ่ง
อ่า
มันก็ใช้บัตร Easy Card ได้ทั้งหมดเลย
ก็คืออันเดียวกับที่เป็นรถเมล์
ใช่ รถไฟด่วนพิเศษเนี่ยจะราคาแพงขึ้นก็คือรถไฟความเร็วด่วนพิเศษเนี่ยก็คือจะมีราคาที่แพงขึ้นประมาณ1เท่าตัวของรถไฟธรรมดาก็คือความเร็วของมันก็คือเร็วกว่าประมาณ
อืม
เหมือนเรานั่งจากซินจูอันนี้อยู่เมืองซินจูจากประสบการณ์นั่งจากซินจูไปไทเปเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมง50 นาทีแต่ถ้าเกิดว่านั่งเป็นสายขบวนด่วนพิเศษก็คือจะเร็วขึ้นก็คือเหลือประมาณ1
อืม
ชั่วโมง15 นาที
อ๋อ
อ่าก็คือลดระยะเวลาไปประมาณ 30-40 นาทีใช่เร็วกว่าเกือบ1
ก็เร็วเร็วเกือบหนึ่งชั่วโมงเลย
ชั่วโมงมันก็ความเร็วมันก็ บัมันก็คุ้มค่ามันก็คุ้มค่า
อืมคุ้มค่ากับเวลาที่ได้มา
ตัดภาพมาที่ไทยเราไม่ได้นั่งรถไฟไทยนานแล้วว่ะเธอได้นั่งบ้างปะ
คืออยากจะบอกว่าถ้าเป็นรถไฟทางไกลที่เป็น <laughs> รถไฟฉึกฉักฉึกฉักอันนั้นอ่ะเคยนั่งแค่ที่ตรังที่แบบนั่งแบบสั้นๆนั่งชั้นสามดูว่าแบบเออ feel มันเป็นยังไงเลยเนี้ยฉันจะบอกว่ามันเซ็งเคร่งมาก <laughs> แต่ถ้าแต่ก็ไม่กล้าจัดเพราะว่าไม่เคยลองไปนั่งชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนาะแต่เขาก็บอกเออมันก็ดีขึ้นมามากจากชั้นสามอะไรเงี้ย
อืม
เออ แต่เรื่องความเร็วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า มันช้ามากคือมันแค่90 100 120แค่เนี้ยมันสุดแค่ตรงนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าแบบเออไปเทียบกับต่างประเทศคือมันค่อนข้างที่จะช้า ส่วนถ้าเป็นรถไฟฟ้าในเมืองอย่างเช่น
อืม
MRT มันตอนนี้ขอแบ่งเป็นสองแบบก็คือเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองที่เรียกว่า commuter แล้วก็ ในเมืองที่เป็น urban พูดง่ายๆก็คือ commuter จะเป็นสายสีแดงที่แบบวิ่งไวๆอ่ะที่แบบเออที่วิ่งไปดอนเมืองอะไรเงี้ย
ก็คือมันรวมกับ BTS เป็น BTS เหมือนอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม
มันคือเขาเรียกว่า SRT เป็นของการไฟฟ้า
SRT โอเค
ใช่เอ้ยเป็นการรถไฟการรถไฟ
โอเค
ส่วน BTS เนี่ยจะเป็นแบบในเมืองก็คือจะวิ่งช้ากว่า
อือหือ
จะเป็นของ BTS เป็นของเอกชนเลย
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเราลองไปดูสถิติอ่ะคนใช้เยอะมากนะแต่ว่าแบบราคาก็ยังแพงอ่ะสุดสายตั้ง62บาทแล้วถามว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่300
เออแรงเกินนั่นข้าวมื้อหนึงเลยนะ
ก็คือเกิน ก็คือเกือบก็คือไปกลับเนี่ยก็คือจะครึ่งหนึ่งของค่าแรงแล้วนะใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วแบบเออแล้วทีเนี้ยไหนจะค่าข้าวค่าอะไรอีกทั้งวันเนี่ยรวมแล้วค่าใช้จ่ายมันก็สูงมาก เขาบอกว่าปัญหาหลักๆการที่รถไฟฟ้ามันแพงเนี่ยเพราะว่าการที่มีผู้ให้บริการเยอะหลายเจ้าอ่ะแต่ว่าด้วยความที่มีคนใช้เยอะราคาก็จะยิ่งแพง
อืม
มันไม่เหมือนกับแบบมันไม่ได้แข่งกันอ่ะคือมันไม่ได้ง้อลูกค้าอะไรอ่ะประมาณเนี้ยมันทำให้ราคามันแพงถูกไหม
อืม
ทีนี้เหมือนถ้าเป็นที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็จะรวมเป็นตั๋วแมงมุมก็คือตั๋วใบเดียวสามารถไปได้หมดเลยแต่เนี้ยสมมติว่าถ้าคุณจะไปสายสีเขียวแล้วไปต่อสายสีน้ำเงินเนี่ยคุณเดินลงไปอ่ะคุณต้องแตะออกแล้วจ่ายตังค์ใหม่เท่ากับว่า
เออจริง
มันก็ต้องเก็บค่าแรกเข้าใหม่เท่ากับว่าอย่างเช่นคุณไปสุดสายของแต่ละสายเลย BTS สายสีเขียวแบบราคาเต็มแล้วก็สายสีน้ำเงินราคาเต็มเนี่ยตอนนี้ MRT สายสีน้ำเงินอ่ะขึ้นราคาแล้วนะเพิ่งขึ้นมาเมื่อไม่นานเองคือรวมแล้วอ่ะแบงค์ร้อยเอาไม่อยู่นะ
โหเกินร้อยเลยเหรอ
ใช่เกินร้อย MRT เมื่อก่อนอ่ะ43บาทตอนนี้ก็กลายเป็น45แล้วก็ BTS เนี่ย62บาทรวมกันก็ร้อยนิดๆซึ่งถือว่าแพงมาก
โหก็คือแบบ เกือบราคาข้าวจานหนึ่งเลยอ่ะ
แพงจริงๆใช่คราวนี้ตอนนี้รัฐบาลกำลัง มีแผนที่ว่าจะปรับให้เป็น20บาทแต่ฉันว่ายังไงอ่ะตรงเนี้ยยังไม่ค่อย work เพราะว่า เขาไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตออะแต่ว่า
อ่าฮะ
เอาเงินของคนทั้งประเทศอะมาแบบมาอุ้มอะมาใช้ลดค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยให้มาจ่ายให้แทนอะซึ่งเท่ากับว่ามันเป็นการเอาภาษีมาใช้โดยสิ้นเปลืองถ้าอยากจะแก้จริงๆอะเราควรจะแบบทำเป็นตัวแมงมุมเนาะคือไม่ใช่ว่ามีผู้ให้บริการหลายเจ้าแต่ว่าต้องเปลี่ยนบัตรแต่ละครั้งที่เปลี่ยนสายเงี้ย
อ่าฮะ
แบบนี้มันก็ทำให้ราคาสูงถูกไหม
เออเออ
ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถรวมเป็นเงินกองกลางอะไรเงี้ยเป็นรวมบริษัทเป็นหนึ่งเดียวอะ อะไรประมาณนี้อาจจะตั้งบริษัทขึ้นมาก็ได้แล้วก็
เราว่า เราว่าหลักๆอ่ะรัฐควรรวบอำนาจทุกอย่างไว้ในกำมือของตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรก
เออแล้ว ใช่
แต่อันนี้ก็ต้องคอยไปก่อนคอยไปก่อนเราอย่าถกเรื่องนี้กันมากเลยเธอเราว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวเราหรือเปล่า
ตอนนี้ ใช่คอยไปก่อน ปัญหาก็คือตอนเนี้ยเรากำลัง privatize มากเกินไป privatize ก็คือแบบให้สิทธิ์กับเอกชนมากเกินไป
<laughs> อ่าฮะ
คือรัฐไม่ได้เข้ามาแทรกแซงเลย
เข้าใจ
แล้วพอแทรกแซงก็แบบทำงานได้ไม่เต็มที่อ่ะเออประมาณ
อ่า
อืม
อ่าโอเค
มันก็ทำให้ไม่ไปไหนอ่ะค่าใช้จ่าย
เราว่าเราถกกันเรื่องแค่แบบว่าความต่างพอแล้วนะเราอย่าถกกับเรื่องการจัดการเลยเพราะว่ามันช่างมันเถอะ
เออ
<laughs> อ่าโอเคเรามาพูดถึง
มัน
BTS กับรถไฟใต้ดินของไต้หวันบ้างซึ่งก็จะมีอยู่2เมืองหลักๆก็คือจะเป็นเมืองไทเปซึ่งเป็นเมืองหลวงกับเมืองเกาสงที่เป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่สุดของไต้หวันที่จะมีแบบรถไฟใต้ดินและรถไฟแบบเออคล้ายๆแบบ feel BTS ก็คือต้องเป็นเมืองใหญ่จริงๆถึงจะมีแต่ถามว่าการเดินทางปกติลำบากไหมก็ไม่ลำบากเพราะว่ามันก็มีรถเมล์รถอะไรแบบนี้ก็คือแบบมันครอบคลุมมันง่ายมากไม่จำเป็นต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์เลยอีกอย่างหนึ่ง บรรยากาศบ้านเขาก็คือค่อนข้างจะตอบโจทย์กับการปั่นจักรยานแบบชมรอบเมืองเนาะอากาศมันไม่ได้ร้อนทั้งปีแบบบ้านเราอะ่ะก็คือบริษัทแบบจักรยานให้เช่าอะไรประมาณเนี้ยสกูตเตอร์ให้เช่ามันก็มีไงอีกอย่างหนึ่งคนบ้านเขาคือพูดตรงๆว่าสันดานดีอ่ะก็คือแบบว่าไม่แอบขโมยหรือไม่แอบมาล็อกไม่แอบอะไรมาแบบนี้ไม่แอบมาขโมยคือมันเป็นแบบว่านิสัยของคนที่มันดีอยู่แล้วอะเข้าใจ feel ไหมอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องรถไฟความเร็วสูงกันบ้างอันเนี้ยที่ไทยยังไม่มีนะ
ใช่เร็วสุดแค่150สายสีแดง
แต่ที่ลาวมาแล้วคื
แล้วไปไม่ถึงไหน
อเราไม่หวังว่าให้ประเทศไทยมีรถไฟความเร็วสูงหรอกนะแต่ว่าแค่คาดหวังไว้ว่ารถไฟเนี่ยจะสามารถทำความเร็วที่สามารถผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จาก4ชั่วโมงปกติขับรถยนต์เนี่ยประมาณ3-4ชั่วโมงถูกไหมผ่านประจวบคีรีขันธ์แต่ว่าถ้าเกิดรถไฟสามารถทำความเร็วผ่านได้แค่1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครึ่งแบบเนี้ย
ใช่
มันจะดีมากๆเลย <laughs> ด้วยความที่เราเป็นคนใต้เนาะ
เออเราผ่านใต้ไปกรุงเทพอะถ้า
เธอเชื่อปะ ตอน
เกิดไม่นั่งเครื่องก็คือนานมาก
อืม ตอนเด็กๆอ่ะเคยไปเคยที่บ้านไปกรุงเทพไปงานรับปริญญาพี่เว้ยคือ
อืม
ขับรถยนต์ไปกันทั้งบ้านอ่ะเธอกว่าจะผ่านจังหวัดประจวบได้อ่ะ3-4ชั่วโมงอ่ะตื่นมากี่รอบก็ยังไม่พ้นประจวบเธอกว่าจะไปถึงเพชรบุรีได้คุณพระช่วย
คือไปปุ๊บอ่ะตื่นมายังประจวบอยู่เลยอ่ะตื่นอีกรอบก็ยังประจวบ
อืมเอาจริงๆคือแบบว่าโอ้โหผ่านไม่ได้สักทีว่าประจวบคีรีขันธ์เป็นอะไรที่แบบว่ามันหงุดหงิดอ่ะเอาจริงๆและคราวนี้รถไฟความเร็วสูงนะคือเคยนั่งครั้งหนึ่งราคามันก็แพงไหมมันก็แต่ราคามันก็สูงกว่ารถไฟด่วนพิเศษอยู่มาระดับหนึ่งนะก็ประมาณสัก30-40%คือปกติอยู่เมืองซินจูใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปเมืองเถาหยวนไปสถานีกลางเถาหยวนเลย
อืม อ่า
ก็คือนั่งรถไฟธรรมดาไปเนี่ยประมาณ40นาทีแต่ว่าถ้าเกิดว่านั่งรถไฟด่วนพิเศษไปก็คือจะเป็นประมาณ20-30นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงเหลือ10นาทีเร็วมากราคา 130เหรียญจำได้
อ่ะ เฮ้ย130เหรียญนี่ก็ไม่ถือว่าแพงขนาดนั้นนะ
ใช่เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำอ่ะต่อวันเราได้วันละ880ไง
ใช่
เหมือนเรา feel นั่งจากพังงาไปภูเก็ตอ่ะอืมพังงาไปภูเก็ตปกติเราขับอ่ะจากกระโสมไปภูเก็ตจากตะกั่วทุ่งไปภูเก็ตเราขับรถประมาณ40นาทีใช่ไหม80โลประมาณนั้นถูกไหม
อืม เออ40 นาที 80 โล
40 นาทีถึงสะพานสารสินเลยเข้าไปแต่นี่เรานั่งไปแค่10นาทีถึงแล้ว
อืม
ใช่เร็วแบบ feel เลยอะแล้วแบบข้างในแบบ feel บรรยากาศมันนั่งเครื่องบินอะเธอแบบหรูหรามาก
อืมและคือข้อดีของรถไฟคือมันจะนิ่งด้วยเนาะ
นิ่งใช่แล้วมันรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งในรถไฟของคนไต้หวันนะไม่มีคันแบบเสียงดังเลยไม่มีการแบบว่าคนใดใครคนใดคนหนึ่งแบบทำให้ทุกคนแบบต้องรู้สึกแบบนอยหรือ
อืม
toxic กับสิ่งที่คุณทำอะกับการกระทำของคุณอ่ะไม่มีคนที่แบบว่าเออมาเมาส์โทรศัพท์เสียงดังมาพูดคุยเสียงดังมาเปิดเพลงเสียงดังมาเปิด
อืม
YouTube ไม่ใส่หูฟังแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะ
จริงอันนี้ไม่ได้ว่าใครใช่ปะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
เออมันเป็นจังหวัดมันเป็นประเทศที่ดีอะเอาจริงๆเราพูดเลยนะพูดถึงเลยนะไต้หวันเนี่ยเราสามารถแบบว่าเออการที่คุณแบบต้องการที่จะยืนหยัดว่าคุณต้องการเป็นประเทศอ่ะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมณฑลอะไรต่างๆหนึ่งของจีนอ่ะเรายอมรับนะเพราะว่าคุณก็เหมาะสมที่กับการที่จะเป็นประเทศได้จริงๆอ่ะ
ใช่ คุณมีสปิริต
จริงคุณมีทุกอย่างที่มันพร้อมคุณมีการบริการคุณมีรัฐบาลที่เข้มแข็งคุณมีการดูแลจัดการความปลอดภัยคือไต้หวันเป็นประเทศที่ปลอดภัยมากๆอีกประเทศหนึ่งอันนี้พูดได้เลยตั้งแต่อยู่มา2ปีอ่ะบอกเลยแล้วคราวเนี้ยเกาะไต้หวันอ่ะมันก็จะเป็นเกาะที่แบบก็พูดถึงเกาะอะมันก็จะเป็นอาตีตีซะว่ามันเป็นเกาะกลมๆอ่ะแล้วก็ตรงกลางก็จะมีภูเขาสูงๆเพราะฉะนั้นทางรถไฟหรือว่าเส้นทางการคมนาคมอะไรแบบเนี้ยก็คือจะอ้อมภูเขาก็คือมาบรรจบกันเป็นวงกลมพอดีเพราะฉะนั้น รถไฟก็จะมีแบบสามารถอ้อมได้รอบรอบประเทศเลย <laughs> รถไฟของเขาแบบ
โอ้
number one มากเอาจริงๆสามารถอ้อมประเทศเป็นวงกลมได้เลยอ่ะมันก็เลยสะดวกไงไม่เคยรถไฟรางเสียไม่เคยรถไฟตกรางเลยเท่าที่อยู่มาเคยตกรางแค่ครั้งหนึ่งตอนแผ่นดินไหวแบบรถไฟไม่ตกรางเองอ่ะรถไฟไม่ชนกันไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลยอ่ะทางรถไฟแบบการเดินทางแบบขนส่งของรัฐอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีแบบปัญหาอะไรเลยจริงๆอะอาจจะมีน้อยจนไม่รู้
ต่างกับ Airport Rail Link ลิบลับเลย
จริงไม่เคยมีปัญหาแบบปัญหาอะไรเลยอะเอาจริงๆแบบไม่แบบอย่างหนึ่งคนไต้หวันอาจจะแบบว่าชีวิตของเขาแบบค่อนข้าง slow life มั้งแบบไม่มีความแบบว่าแบบญี่ปุ่นอ่ะเคยเห็นคลิปในรถไฟญี่ปุ่นที่แบบว่าคนแบบว่ารีบๆยัดเข้าไปว่าขบวนนี้จะต้องได้ขึ้นแล้วแบบว่าเขายัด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 กันเข้าไปอ่ะที่ไต้หวันไม่เคยมี feel นั้นเธอ
อืม โอ้ย
อืม
เธอยังจำตอนที่เธอขึ้นสายสีเขียวได้ไหมตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ วันนั้นใช่ไหมเออนักเรียนเยอะมากเลยเนาะ
อืมคือรถก็ติดอ่ะเขาก็ไม่รู้จะไปยังไงก็ต้องไปรถไฟฟ้านี่แหละ
จริง อืมด้วยความที่แบบว่าก็กรุงเทพรถมันติดอ่ะมันก็ต้องมาใช้แบบรถไฟฟ้า
แต่อย่างน้อยคนกรุงเทพเขาก็มีน้ำใจนะแบบว่ามีคนจะออกเขาก็ออกมาแบบ
อ่า
เออออกมาให้ก่อนอะไรเงี้ยค่อยเดินเข้าไปใหม่
เฮ้ยคนไต้หวันก็เป็น
ก็ยัง ใช่ไหมเออน่ารักเนาะ
อืม คนไต้หวัน feel แบบคนญี่ปุ่นอ่ะจริงๆมีความแบบกึ่งกึ่งญี่ปุ่นอ่ะหนึ่งเลยนะคนไต้หวันไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่นเว้ยคนไต้หวันเป็นคนกลัวผิดเอาจริงๆกลัวการทำผิดมากไม่รู้ทำไมอาจจะแบบว่าเป็นรัฐบาล
อืม
<laughs> รัฐบาลแบบค่อนข้างแบบตำรวจค่อนข้างเข้มอ่ะเออ
อ๋อ ไม่หรอกเขาเห็นว่าคนอื่นเขาดีด้วยเขาเราอายใจ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งแท็กซี่ไม่โกงนะจ๊ะแท็กซี่ไม่โกงเด้อ
โอ๊ยที่ไทยนี่ช้
จริงแล้วแท็กซี่ไปกี่รอบก็ราคาเดิมไม่โกงอีกอย่างหนึ่งแท็กซี่เขาแบบว่าไม่เลือกปฏิบัติด้วยอย่างเช่นว่าอ่ะคุณเป็นคนไทยมาแท็กซี่ไม่เลือกปฏิบัติแบบนี้ว่าเออเราไม่พูดดีกับคุณนะเราจะไม่ชวนคุณคุยเราประมาณเนี้ยเออ
ำอืม มาที่ไทยนี่ก็ต้องแบบว่าหาทางรอดหน่อยเช่นแบบเออเรียกแอปเปิลที่เป็นแท็กซี่อะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมโอเคแล้วก็เลยมาถึงช่วงท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับก็คือภาวนาให้ประเทศไทยพัฒนาไปให้ได้เหมือนประเทศของเขาเนาะเอาจริงๆ
ใช่
ก็คือคาดหวังอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าคือคนไต้หวันเขาชอบเรียกประเทศไทยอ่ะรวมๆกันไปเลยว่าเออเป็นพวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมันอาจจะเป็นคำเรียกคำขนานนามแต่นี่มองเป็นคำเหยียดว่ะเพราะว่าก็ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะ
คือเหมือนเขามองเป็นประเทศโลกที่สามแบบเนี้ย
ก็เป็นพวกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือแบบการแบบการเมืองการปกครองไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะฐานะความร่ำรวยอ่ะทัศนคติของคนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอะไรประมาณเนี้ยเขาก็อาจจะแบบมองอ๋อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ประมาณนี้แหละฉันไม่ชอบเลยคำเนี้ย
แต่เราก็เป็นเอเชียเหมือนกัน อืม
อืม
แต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะ
ปฏิเสธไม่ได้แต่ที่สำคัญเลยหลักๆเลยคือคาดหวังว่า
เออ
สักวันหนึ่งไทยจะสามารถ
เจริญให้ได้เท่าเขา
เป็นแบบเขาได้
อืม
มั้งนะ
เป็นให้ได้บ้าง
เป็นให้ได้บ้าง <laughs> อย่าเป็นลูกเมียน้อยอยู่อย่างนี้เลย
เออ
<laughs> งั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องต้นนะครับ ที่ได้มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์
ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาถกกันเรื่องอะไรเนี่ย ก็ค่อยมาว่ากัน <laughs> ตอนนี้ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยอันนี้จากใจแบบเรียวๆ
ได้เลย โอเค
<laughs> ครับ ยังไงก็ขอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับไว้ติดตาม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับเช่นกันครับ บ๊ายบาย